สวัสดีครับ ผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตขอรายงานตัวครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ สนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด ได้ครับ ทั้งคนจนทั้งคนรวยก็ไม่มีสุข มีแต่ทุกข์ เพราะความไม่พอนั้นเป็นเหตุ โอวาทธรรมของหลวงปู่ชาสุภัทโทครับ ลัคนาราศีตุลนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของสุขภาพก่อนนะ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยยังอยู่ในช่วงของเกณฑ์การเจ็บป่วยนะครับ เกิดขึ้นได้นะ ซึ่งการเจ็บป่วยเนี่ยครับอาจจะเป็นการเจ็บป่วยที่จะต้องพักฟื้นนะครับ ดูชะตาของตัวเราด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ใดเดินทางไปคนหมู่มากอะไรแบบนี้นะ ยังคงจะเป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวังนะครับ ตลอดทั้งเดือนเมษายนเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเกิดหลายๆคนบอกว่าเกิดไปแล้วนะ มีนงมีนาอะไรเนี่ย ดาวมันยังไม่ออกเลยนะครับ มันยังอยู่ในช่วงเมษานะครับ ดังนั้นถ้าใครยังไม่เกิดเหตุอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพความเจ็บป่วยอะไรต่างๆเนี่ยนะ ยังคงจะต้องระมัดระวังกันอยู่ตลอดทั้งเดือนเมษายนเลยนั่นเองครับ ทีนี้ในเรื่องของอ่าอุบัติเหตุเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ยังคงมีทยอยมานะครับ ให้เห็นกันบ้างนะครับ แต่ถามว่าจะถึงขั้นเจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรมากมายไหมก็คงจะไม่ใช่ขนาดนั้นนะ อาอาจจะ แนะนำนะครับว่าสมมติจะเดินทางไปที่ใดให้ใช้ยานพาหนะนะ รถยนต์รถยนต์อะไรหน่อยนะครับ ถ้าใครขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย นะ ก็จะต้องระมัดระวังมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับ ตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับ ดาวมันจะทยอยเบาๆลงไปนะในเรื่องของเคราะห์ในเรื่องของ อุบัติเหตุเนี่ยนะครับ ก็ประมาณสักสัปดาห์ที่สองของเดือนเมษายนนะ แต่ก็ยังไว้วางใจไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะนั้นเดือนเมษายนยังถือว่าเป็นเดือนของการมีเคราะห์ต่างๆเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีตุลครับ มาพูดถึงในเรื่องของหน้าที่การงานกิจการการงานต่างๆของชาวลัคนาราศีตุลกันบ้างครับ หน้าที่การงานนะครับ ในเดือนเมษายนยังจะต้องอ่าเหมือนความรู้สึกเบื่อหน่ายยังคงมีเข้ามานะ เพราะยังจะต้องทำอะไรซ้ำๆ ทำในสิ่งเดิมๆ ทำวนๆกันไปนะครับ แบบนี้นะ นั่นแสดงว่างานยังคงไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่จะกระทำอ่ะ มันไม่ค่อยมีร่วมด้วยสักเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับ และเดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้น อย่างถ้า พออารมณ์ความรู้สึกไม่ไม่ค่อยโอเค แบบนี้เนี่ยนะ เรียกว่าจะทำอะไรจะรู้สึกหงุดหงิดใจได้นะครับ รู้สึกว่ามีปัญหาได้นะ สักช่วงจังหวะหนึ่งก่อนนะครับ แต่พอเดี๋ยวเข้าสู่ชักช่วงกลางๆเดือนไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะรู้สึกว่า เริ่มนะครับทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น หน้าที่การงานอะไรต่างๆ มันก็จะเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น อย่างดาวประมาณเนี่ยนะใครอยากที่จะสมัครงานใหม่อยากจะเริ่มต้นงานใหม่นะครับก็ถือว่าทำได้นะแต่รอไปสักช่วงหลังสงกรานต์ไปก่อนนะครับหลายๆอย่างมันก็จะ ดีขึ้นเข้าที่เข้าทางนะเพราะบางทีในช่วงจังหวะก่อนสงกรานต์เนี่ยเราอาจจะแค่ส่งใบสมัครออกไปอะไรแบบนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าจะคาดหวังว่าอาจจะได้รับเลือกเลยหรือจะมีโอกาสดีๆเข้ามาเลยนะครับอาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะนะดวงเราจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ของเดือนเมษายนนี้ไปก่อนนะครับแล้วการสมัครงานเนี่ยเขาเรียกว่ามีโอกาสดีเข้ามาจะสัมภาษณ์จะพูดจาจะพูดคุยอะไรกับใครเนี่ยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะไม่ใช่แต่เรื่องของการสมัครงานใหม่นะแต่หมายถึงว่าในเรื่องของการไปพบลูกค้าการไปติดต่อลูกค้านะครับการไป เจรจาต่างๆนะครับการเสนอผลงานการ present การประชุมอะไรแบบนี้ด้วยนะครับนะมันจะค่อยๆดีขึ้นมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับดังนั้นคนที่ ใช้โหราศาสตร์เนี่ยนะก็ต้องรู้จังหวะช่วงดาวนะครับแล้วก็เอาไปใช้ประกอบกับชีวิตประจำวันนะมันก็จะเกิดผลมีศักยภาพมีประสิทธิภาพมากยิ่งยิ่งขึ้นไปให้กับดวงชะตาของตัวเรานั่นเองครับเดือนนี้นะครับยังมีเกณฑ์ เหมือนประมาณว่า ตรวจร่างกายอย่างเงี้ยนะครับ เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับถ้าใคร อยากจะไปตรวจร่างกายตรวจสุขภาพอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าทำแล้วนะดีนะเพื่อเวลามีโรคมีภัยมีเพศมีภัยอะไรเข้ามามันจะได้รักษาหายรักษาทันนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับก็บางคนก็ห่วงบริวารเนี่ยบริวารจะเป็นอย่างไรสามารถทำงานได้ดีไหมนะครับเต็มศักยภาพไหม ก็ต้องตอบว่านะครับถือว่ายังเป็นอีกช่วงจังหวะหนึ่งนะซึ่งมันจะยาวๆไปด้วยนะสำหรับชาวตุลเนี่ยที่บริวารสามารถนะมาช่วยเหลือกิจการการงานต่างๆของตัวเราได้นะครับถ้าใครอยากจะรับบริวารใหม่เข้ามานะครับก็รอหลังสงกรานต์ไปแล้วกันนะครับมาบริวารที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่ มีความเก่งนะมีความเก่งเฉพาะตัวเลยนะครับเก่งเฉพาะด้านเก่งเฉพาะทางสามารถมาช่วยเหลือกิจการการงานต่างๆของเราได้ดีนะฮะแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ อืมคือต้องคอยคุมนะถ้าได้บริวารมาช่วยจังหวะนี้คือต้องคอยคุมเขาเรื่อยๆนะครับคอยบอกคอยเทรนคอยสอนก่อนนะอ่าถึงจะปล่อยมือได้ปล่อยวางได้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะในเรื่องของบริวาร ระหว่างตัว ตุลเองนะครับกับทางด้านของหัวหน้านะครับหัวหน้าต่างๆเนี่ยนะก็ถือว่าเดือนเดือนนี้นะครับอาจจะถูกตำหนิได้บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ทอดทิ้งกันไปก็เรียกว่าเหมือนติเพื่อก่อนะมาติเพื่อก่อให้ให้กับตัวชาวชาวตุลนะครับแล้วก็เหมือนมาประชุมกันมีอาจจะมีข้อโต้แย้งอะไรต่างๆกันเกิดขึ้นบ้างนะแล้วก็เอาแผนงานเอา ผลอะไรนะสิ่งที่หัวหน้าเราบอกเราสอนเนี่ยนะครับมาปรับปรุงมาประยุกต์ใช้นะครับมันก็จะเกิดอ่าเหมือนแนวทางใหม่ๆนะครับซึ่งเป็นแนวทางที่อาจจะแหวกออกไปนะแปลกออกไปด้วยนะครับทำให้ว่ากิจการการงานของเรานะครับทุกคนเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานออฟฟิศเนี่ยนะครับ เมื่อได้รับข้อเสนอใหม่ๆจากผู้หลักผู้ใหญ่เขาเข้ามาแล้วเนี่ยนะ มันก็จะทำให้เราดีขึ้นนะเจริญขึ้นมีช่องทางดีๆขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไปนะครับแต่อย่าเพิ่งไปโกรธใส่กันนะไป เถียงใส่กัน การเงินล่ะนะครับเป็นอย่างไรบ้าง การเงินก็ต้องบอกว่านะครับทยอยดีขึ้นนะเดือนนี้อาจจะมี รายจ่ายออกไปบ้างนะครับในเรื่องของเหมือนมาไปพบครอบครัวไปพบญาติอะไรเงี้ยก็มีรายจ่ายนะครับเหมือนไปสังสรรค์กับครอบครัวไปกับญาตินะครับบางคนก็มีรายจ่ายในเรื่องของการอะไรอะซ่อมรถเงี้ยนะซ่อมบ้านนะครับตกแต่งบ้านใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็จะมีรายจ่ายในลักษณะแบบนี้ซึ่งค่อนข้างที่จะจ่ายออกไปเยอะเหมือนกันนะในเดือนเมษายนนี้แต่ก็จะทยอยนะกลับเข้ามานะครับทยอยกลับเข้ามาเรื่อยๆนะก็ถือว่า ระมัดระวังในเรื่องของการบริหารการจัดการเงินหน่อยแล้วกันนะครับแต่ยังไงเนี่ยเขาเรียกว่ายังหากลับเข้ามาทันนะยังหากลับเข้ามาได้ซึ่ง ได้เยอะด้วยนะในส่วนที่เสียไปเมื่อเทียบกับสิ่งที่เข้ามานะครับก็ถือว่าสมดุลกันนะเป็นไปในทางบวกอยู่นะการเงิน มาพูดถึงในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ ความรักของชาวตุล ในเดือนเมษายนนี้นะครับก็ถือว่ามีช่วงจังหวะดีเข้ามาแล้วแหละนะสำหรับคนโสดนะ อ่าถ้าคนโสดเนี่ยทายบวกเลยนะว่าจะมีเกณฑ์พบคู่ดีพบคนดีนะเข้ามาในชะตาชีวิตนะครับแต่เกณฑ์การพบคู่ดีพบคนดีเข้ามามันดีในลักษณะในเรื่องของความรู้สึกอ่ะอาจจะเจอคนที่ชอบคนที่ถูกใจแบบนี้นะครับอ่าแต่ในเรื่องของลักษณะนิสัยต่างๆอาจจะต้องดูกันไปในระยะยาวๆกันก่อนนะอ่าก็ยังถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีของชะตาชีวิตเข้ามาอยู่นั่นเองครับ ทีนี้ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วล่ะมีคู่ครองแล้วเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะมีเกณฑ์มีปัญหาได้นะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันดาวมันมากระตุ้นไงนะว่ามีเกณฑ์ว่าอาจจะมีคนเข้ามาแล้วเราก็มีครอบครัวแล้วอยู่ไงหรือมีคู่ครองแล้วอยู่ด้วยอะไรเงี้ยนะครับนะก็ต้องอ่าบริหารการจัดการในเรื่องของความรักกันให้ดีๆนะครับไม่งั้นจะมีปัญหานะวุ่นวายตามมาภายหลังเลยนะครับถ้าใครมีคนที่ดีๆอยู่แล้วนะครับเป็นตัวเป็นตนดีๆอยู่แล้วนะครับก็ต้องตัดนะในส่วนที่ไม่ดีออกไปนะครับอันนี้บอกไว้ก่อน มิฉะนั้นนะครับปัญหาเนี่ยมันก่อเกิดขึ้นมาแล้วนะมัน วุ่นวายมันแก้ไม่รู้จบเลยนะ อ่าอันนี้เตือนเอาไว้แล้วนะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้ทุกๆลัคนาราศีประสบความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยทั้งการเงินการงานและความรักตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ